สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือวันจันทร์นั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยผักและผลไม้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูมิ้นก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน ทุกทุกวัน
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
Fruit แปลว่าผลไม้
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
Vegetable vegetable แปลว่าผัก ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องชนิดของผักกันนะคะ ผักเป็นผลผลิตทางพืชสวนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุกค่ะ มีเพียงบางชนิดนะคะที่เป็นพืชยืนต้น เรานำมาบริโภคเป็นอาหารกันนะคะ จะเป็นส่วนของลำต้น ใบ ดอกอ่อน ผลแก่นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักชนิดของผักกันไหมคะเด็กๆ รู้จักผักกันไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จักงั้นเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ชนิดของผัก 1. บวบ 2. ถั่วฝักยาว 3. ผักกาดขาว 4. แตงกวา 5. คะน้า 6. กวางตุ้ง 7. ผักบุ้ง 8. โหระพา 9. มะเขือเทศ 10. ฟักทอง 11. กะหล่ำปีค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะให้เด็กๆ ระบายสีภาพผักค่ะให้สวยงามนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพ หรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย